อดปีนี้นี่คือหัวข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะก็คือว่าจาก เอ็ม เอ ไอ เข้าเซ็ตนะคะจากหลายพันล้านก็คือว่าจะ move เข้านะคะสู่อัคระ value ให้ได้กลายเป็นหลายหมื่นล้าน โดยที่เรา target set ห้าสิบ ซึ่งไม่ไกลเกินเอื้อมอยู่แล้วเนื่องจากว่าเราก็ติด Forbes สองร้อย ปีนี้นะคะ สองร้อย บริษัทที่ดีที่สุดในเอเชีย โดย Forbes Magazine
ปีหน้าเนี่ยเราเรามองว่า Commerce อาจจะ จริงจริงๆที่เราตั้งตั้ง target กันไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นจากทั้งกลุ่ม นะครับโดยโดย ตอนนี้ถ้าถ้าดูในกลุ่มของ Content Company นะครับ JKN Global Media เนี่ยโดย Net Profit เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าเราก็ยังมองตัว Net Profit อยู่ที่ที่ถ้าถ้ารวมของ Commerce ด้วยเนี่ยเราก็ยังมอง Net Profit อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันเป็นในตัวชาหมักชื่อแบรนด์ว่ามาดิ นะฮะมันมันก็มีทั้งเรา มีทั้งคุณกฤษศรีชวาลา แล้วก็คือมีทั้งตัวของคุณเต้ ร่วมมือกัน จะทำปั้นบริษัทนี้ขึ้นมา ก็คือพูดง่ายว่าซื้อร่วมกันสามคน ถ้าออกมาปุ๊บ สิงห์ก็จะจะจำหน่าย เราทำ marketing แล้วก็คือทางกลุ่มของคุณกฤษก็คือจะดู management นะคะ เพราะธุรกิจตัวนี้มันก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน นะคะ แล้วโรงงานใหญ่เริ่มเลย เป็นสิบไร่เลยนะคะ
ถามในส่วนของคุณธีรพัฒน์นะครับว่าความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาจาก JKN เข้าจดทะเบียนในเซ็ตนี่เรามองมีมุมมองไงบ้าง
สำหรับ JKN นะครับเราเข้าตลาดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็เมื่อ สาม ปีที่แล้ว อย่างที่บอกว่าณวันนี้เราไม่ได้เป็นบริษัทหลักทรัพย์จดทะเบียนใน เอ็ม เอ ไอ ละเรา move มาเทรดบนเซ็ตละก็ถือว่าอันนี้คือถือว่าเป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งของเราณวันที่เราเข้าตลาดเรามีกำไรหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเอ่อเรามีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านณวันนี้ JKN ถ้านับถึงปีที่แล้วเนี่ยรายได้เรามา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านละ กำไรเก้าเดือนแรกของปีนี้เราอยู่ที่สองร้อยหกสิบสี่ล้านเพราะฉะนั้นคือคือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าสามปีที่ผ่านมาเราเราค่อนข้างทำได้ เรียกว่าเกินกว่าเป้าที่เราคาดไว้
อย่างกลยุทธ์หลังจากเราย้ายมาเซ็ตแล้วเนี่ยเรามีแนวทางการดำเนินธุรกิจยังไงบ้างปรับยังไงบ้าง
ในส่วนของ JKN เนี่ยที่ผ่านมาเราเน้นในเรื่องของการเป็นบริษัท Content Company โดยเป้าของ JKN เนี่ยเราเราตั้งเป้าว่าเราจะต้องเป็น Global Content Company เพราะนั้นเราพยายามที่จะสร้างสัดส่วนในปี สองพันสิบแปด ที่เราเพิ่งเริ่มส่งออก เอ่อ เราเริ่มทำมาณวันนี้โดยสัดส่วนของการส่งออกเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็น global company การเป็น Step แรกเราอยากเป็น regional company ก่อน เรามอง รายได้ ในประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่างประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับธุรกิจ global ณวันนี้เราผ่านมา สอง ปี เราทำได้ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละจากการส่งออกของเมื่อเทียบกับรายได้รวม เพราะนั้นถือว่า ยังเหลืออีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องวิ่งไปให้ได้ในในในแง่ของการทำธุรกิจของเราก็เพราะนั้นเนี่ยเป้าหลังจากที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ Content Company ของเราเนี่ยจะ ยังอยากเห็นการเติบโตในต่างประเทศเพิ่มขึ้นให้ให้มีรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากต่างประเทศ ในขณะเดียวกันพอจากการที่เรา พัฒนาความเป็น JKN Global ขึ้นมาเนี่ย เราเราเริ่มจาก Superstar Marketing เราเริ่มจากการมาเริ่มทำ ซี อี โอ Branding เรามีเวลาโฆษณา เรามีเวลา เรามีรายการที่เป็นที่เป็นของเราเอง เรามีเรามีความพร้อมในเรื่องของการ create content แปลกๆ content ใหม่ๆที่ที่เราก็จับมาขยำรวมกันเป็น content marketing เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราขาดที่ผ่านมาคือเรามีเวลาโฆษณาเรามี content เรามีไอเดียในการทำคอนเทนต์แต่เราไม่มี Product เพราะฉะนั้นปีหน้า
อืม
ตัว business plan ตัวตัวกลยุทธ์ของ JKN ก็คือเราจะดึง commerce company เข้ามา
อืม
อย่างที่เห็นปีนี้เรามีในเรื่องของ เอ่อการเข้าไปร่วมลงทุนหรือว่าการเข้าไปซื้อธุรกิจ
อืม
เข้ามาที่เป็นในเรื่องของ product ที่เป็นเรื่องของ service โดยเฉพาะ service ที่ที่เป็นคลินิก นะฮะอันนี้คือก็จะเข้ามาตอบโจทย์ในส่วนของ commerce company เพื่อใช้จุดแข็ง เพื่อใช้สิ่งที่ JKN มีให้เป็นประโยชน์มากขึ้น ดีกว่าการที่เราไปวิ่งขายโฆษณาหรือว่าการทำคอนเทนต์เพื่อเอ่อเพื่อเพื่อ ก็ไปขายสปอนเซอร์อีก เปลี่ยนเป็นทำขึ้นมาเพื่อ support product ของเราเพราะนั้นมันจะครบวงจรมากขึ้น
อย่างภาพโครงสร้างธุรกิจเดิมเนี่ยเดิมเราเป็นลักษณะแล้วหลังจากนี้คือหลังจากที่เรามาทำ commerce มากขึ้นเรามองหมายว่าภายในสามปีห้าปีเนี่ยภาพมันจะเปลี่ยนไปเป็นยังไง
เราอยากเห็น commerce ที่ที่มันโตขึ้นเราเรามองว่า commerce เองเนี่ยมันมีมันมีความมันใช้ความจุดแข็งของ JKN เพราะฉะนั้นในมุมของคอนเทนต์เนี่ยเรามองว่ามันเติบโตมันไปของมันได้อยู่ละ commerce เนี่ยในแง่ของอีกสักสามปีข้างหน้าเราอยากเห็นมันมีสัดส่วนรายได้เนี่ยขึ้นมาคู่กับคอนเทนต์เลยเราอยากเห็นมัน ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
เพราะเรามองว่าสุดท้ายเนี่ย commerce company เราพยายามเลือกเอ่อ product ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็น product ที่มีการซื้อซ้ำได้ตลอดเวลา เราจะไม่ค่อยพยายามเน้นในเรื่องของ product ที่ <coughs> ใช้ครั้งเดียวแล้วก็หายไป
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองในแง่ของการเติบโตเรามองว่า commerce เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ น่าจะทำรายได้ให้กับบริษัทได้อาจจะสูงกว่าคอนเทนต์ด้วยซ้ำในในอนาคตอีกห้าปีหรือสิบปีข้างหน้า
ถามถึงเป้ารายได้ใน ห้า ปี หลังจากเรามาทำคอนในส่วนของ commerce มากขึ้นนอกเหนือจากคอนเทนต์เนี่ยมองไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เราอยากเห็นรายได้ที่ที่เราคุยกันในในใน ในกลยุทธ์ในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากเห็น JKN เนี่ยมีรายได้แตะที่ ห้าพัน ล้านภายใน สาม ปี โดยมาจากทั้งทั้งคอนเทนต์แล้วก็บวก commerce เข้ามานะฮะ
เอาล่ะนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพเมื่อกี้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้คุณผู้ชมเห็นนิดหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ JKN JKN เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีรายได้อยู่ประมาณสักพันกว่าล้าน นะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาเข้าสู่เซ็ต พอเขาเข้าสู่เซ็ตปุ๊บเนี่ยมันก็ ไม่ได้เข้าไปแบบธรรมดา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากเดิม JKN เป็น Content Provider ให้คอนเทนต์ สิ่งที่เราเห็นภาพเพิ่มเติมนั่นก็คือว่า ตอนนี้ JKN มีธุรกิจใหม่ๆออกมาเต็มไปหมดและเป็นธุรกิจ commerce คล้ายๆกับช่องอะไรคุณผู้ชม อาร์ เอส คุณว่าคุณว่าคล้ายไหม สิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเขาทำ commerce เต็มไปหมดแล้วผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันว่า commerce ของ JKN เนี่ย มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวของธุรกิจความงามธุรกิจเครื่องดื่ม นะครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพความงามเครื่องดื่มธุรกิจบริการความงามไลฟ์สไตล์ ทั้งหมดทั้งมวลบอร์ดอนุมัติเรียบร้อยแล้วและในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้า จะเห็นเป็นรูปธรรม และในการพูดคุยเมื่อวานนี้เขาดันไปจับมือกับตระกูลดังนั่นก็คือคุณภูริศพิรมภักดีในเครือสิงห์แล้วก็คุณกฤษศรีชวลาคนนี้เป็นนักธุรกิจชื่อดัง คนนี้เป็นเจ้าของโรงแรมอสังหาริมทรัพย์ ดังมากนะครับ ตรงนี้แหละ ก็จะเป็นจุดที่พา JKN ให้มีการเติบโตอย่างก้าว กระโดดขึ้นไป โดยเขาหวังสิ่งที่จะทำคือเอามารวมกันและให้เป็น superstar marketing หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าดาราของเขา นะครับ ใครอีกมีดารา นักแสดงต่างๆที่มีชื่อเสียง ก็จะมีการมาโปรโมตตรงนี้ด้วยก็จะเป็น superstar marketing ก็จับตาดูให้ดี ต่อไปแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาต่อสำหรับ JKN หวังไว้ขอหมื่นล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คืออีกห้าปี แล้วขอเข้าเซ็ตห้าสิบด้วย ไม่รู้ว่าเป้าหมายจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่ขึ้นมาก็คือว่าเขาตั้งเป้าหมายแล้ว ก็ติดตามดูกันครับ